Siap melaksanakan kewajiban untuk menuntut ilmu. Berguna bagi nusa bangsa agama.
ทองธารชินวัตรนะครับ หลังจากที่ท่านได้ไป พูด พบพวกเรานะครับยังแถวนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงของท่านนายกนะครับณเวทีแห่งนี้นะครับ หนึ่งในภาพทรงจำนะครับของเรานะครับเรา
มีที่เรามาศึกษานะคะ อยู่ที่ ทั้ง5จังหวัดเลยนะคะก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะไม่ได้มาคนเดียวนะคะมีทั้งรองนายกมาสองท่านนะคะรัฐมนตรีที่คิดว่าทุกท่านรู้จักดีอยู่แล้วนะคะรัฐมนตรีทวีนะคะก็ ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาต้อนรับกันก็ขอโทษด้วยนะฝนตกนะคะน้องๆก็วันนี้ กลับบ้านไปก็อย่าลืมรีบทำให้ตัวแห้งๆนะเดี๋ยวไม่สบายกันหมดนะคะ ก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะดีใจมากที่ได้มาถึงที่นี่นะคะแล้วก็ทุกคนต้อนรับอย่างอบอุ่นมากนะคะรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้มาเจอทุกท่านในวันนี้นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่ารัฐบาลมีความตั้งมั่นมีความตั้งใจนะคะเราจะพัฒนาเยาวชนของเรานะคะให้แข็งแรงเข้มแข็งแล้วก็เต็มไปด้วยชีวิตที่มีโอกาสนะคะที่แน่ๆเลยเนี่ยโอกาสแห่งการศึกษาอันนี้ก็อยากจะให้กระจายไปทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยของเราเลยนะคะก็อยากให้เรื่องการศึกษาเข้าถึงน้องๆทุกคนเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้ตัวเองเป็นรายได้หลักให้กับครอบครัวอันนี้สิ่งที่ตั้งใจนะคะน้องๆคงได้ยินซอฟต์พาวเวอร์บ่อยนะคะจากตัวของพี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วซอฟต์พาวเวอร์มีอยู่ทุกที่ทุกจังหวัดจังหวัดของตัวเองก็พิเศษไปคนละอย่างกันนะคะอันนี้นี่ก็แน่นอนว่าเราจะส่งเสริมเรื่องนี้ต่ออย่างเต็มที่วันนี้เป็นวันครูค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านนะคะที่บ่มสอนนักเรียนมาค่ะวันนี้เองตัวดิฉันเองนะคะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องขอบคุณครูในอดีตเช่นกันนะคะเพราะว่าเป็นรากฐานของความสำเร็จรากฐานของชีวิตนะคะแนวคิดต่างๆที่ได้มาก็มีครูบ่มสอนบางทีอยู่บ้านครึ่งวันอยู่โรงเรียนครึ่งวันเลยนะคะทั้งชีวิตที่ผ่านมาตอนช่วงประมาณ18ปีแรกก็ใช้ชีวิตอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่มหาลัยนะคะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นคุณครูคือส่วนสำคัญมากๆในการ ปั้นลูกศิษย์ขึ้นมาปั้นคนที่มีคุณภาพขึ้นมาให้ประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูแล้วก็น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนฟังคุณครูอย่าดื้อนะคะน้องเดี๋ยวคุณครูจะเหนื่อยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีสดใสนะคะ แล้วก็แน่นอนเติบโตสมวัยมีโอกาสดีๆอีกมากมายในประเทศนี้นะคะ ที่รัฐบาลจะต้องจัดสรรให้พี่น้องประชาชนที่รักของเราทุกๆคนค่ะ ขอบคุณชาวจังหวัดยะลามากๆที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น แล้วก็ น่ารักมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today, we are going to represent our school. ยึดมั่นศาสนา เลิศล้ำวิชาการก้าวทันเทคโนโลยี มีพลานามัยสมบูรณ์ รู้คุณสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่สากล This is Vision. โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิขอต้อนรับคณะท่านนายกรัฐมนตรี
สบายดีลาว
Xin chào เวียดนาม
Hello Singapore.
สวัสดี Cambodia.
สวัสดีครับ In the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตากรุณาและปราณีเสมอ
ครับ โดยมีนักเรียนทั้งสิ้น 6,059 คน นับเป็นนักเรียนชาย 2,157 คน นักเรียนกราช 2494 โดยนายฮายีฮารุนสุหลงเป็นผู้ก่อตั้ง โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิเปิด เวเนินชีวิตตามหลักศาสนาอิสลาม และการใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีคุณภาพครับ เป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาในจังหวัดยะลาประเทศไทย จะตั้งขึ้น
ใหม่ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วโรงเรียนนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ
Bangsa agama berguna bagi nusa bangsa, berguna bagi nusa bangsa agama.